วิธีการสั่งซื้อสินค้าจากเว็บไซต์ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้ามาหน้า Facebook บ้านแปลนเวิลด์ ขั้นตอนที่ สอง เลื่อนหาเว็บไซต์หน้า Facebook หรือเข้าเว็บไซต์ด้วย Google และ Search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท baanplanpublishing ดอท คอม เข้าหน้าเว็บไซต์ได้แล้ว ขั้นตอนที่ สาม เลือกชมสินค้าและโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ หน้าเว็บไซต์ได้เลย ขั้นตอนที่ สี่ เมื่อลูกค้าเลือกสินค้าที่ต้องการได้แล้ว ให้ลูกค้ากดที่หยิบใส่ตะกร้า ขั้นตอนที่ ห้า กดเลือกจำนวนสินค้า สินค้าจะไปอยู่ในตะกร้า ให้ลูกค้ากดขั้นตอนถัดไป ตามลำดับ ขั้นตอนที่ หก เมื่อลูกค้ากดจำนวน และกดขั้นตอนถัดไปแล้ว จากนั้นจะขึ้นให้ใส่อีเมล เพื่อเข้าสู่ระบบ และทำการชำระเงินได้เลยสำหรับเดือนสิงหาคมนี้ ทางเว็บไซต์บ้านแปลน Publishing และแพลตฟอร์มต่างๆ ก็ยังนำโปรโมชั่นพิเศษในวันแม่มาฝากทุกคนกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องน้องฝ้ายกันด้วยนะครับ